วันนี้ ดูดิ จะขนาดไหน <laughs> ดีนะผมเก็บโทรศัพท์ใต้แบบใต้เบาะมาแล้วนะ โอ้โหสุดยอดเลย ผมก็ไม่รู้นะว่ามันกันน้ำได้ดีขนาดไหนนะ media mode ก็ครั้งนี้น่าจะเป็นการลุยฝนครั้งที่สามแล้วมั้งแล้วผมจำไม่ผิดนะ อ่าเม็ดใหญ่มาก ตอนแรกกะจะแวะเติมน้ำมันนะเนี่ยไม่ทันด้วย เละ เละค่ะ ก็เวลาขี่นะครับต้องย้ำเบรกบ่อยๆด้วยนะ เอาตกแค่นี้นะ โอ้โห ต้องคอยย้ำเบรกนะครับไม่งั้นเวลาใช้งาน ไม่อยู่นะ โอ้โหตกแบบ ตกให้เปียกอะ ตกแค่เนี้ย หัวจะปวด ถามว่าทำไมถึงลุยกลับนะครับผม บ้านมันอยู่แค่นี้เองอะ แต่ว่าจอดรอไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับผมหนักกว่าเดิม งั้นก็ลุยกลับมาเลยดีกว่า จบจบ เขาจะถึงบ้านก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่แล้ว ถึงบ้านแล้ว <laughs> เออหมวกตัวนี้เขาดีนะเขาไล่แบบ มัน เขาเรียกไงอะ มันไล่ฝ้าได้ดีมากเลยอะ อื้อหือ เปียกเลยนะครับผม เละ แล้วผมคลิปนี้ผมตัดคลิปแค่นี้ครับ